เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV อัมพวากะทิแท้ 100%
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับ และคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง 3 ท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ธงธงครับ
ซินจ๋า
งง และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และอัมพวากะทิแท้ 100%มันแปลว่าอะไรเมื่อกี้คือ
ภาษาเวียดนามแปลว่าสวัสดี
อ๋อ
พูดสิคะซินจ๋า
ซินจ่า
ซินจ๋า
เขาดูเราอยู่เหมือนกัน
ใช่เขาเป็นแฟนรายการอลหม่านจานใหม่
เราก็พยายามสวัสดีกับพวกเขา
คนนี้เคยไปอยู่เวียดนาม
ทำไมครับ
อยู่ในคุก
อ๋อติดตม
ติดตามมา
คุกที่แปลว่าทำอาหารนะคะ
นั่นเอง มาวันนี้เรามาพูดถึงแขกรับเชิญของเรากันดีกว่าครับ แขกรับเชิญครับของเราเป็นลูกทุ่งลูกใหม่นะครับสองท่านนะครับ นั่นก็คือคุณมิวอรพัสยาและคุณอิดอิสรพงศ์
มิว
สวัสดีครับ
ลูกทุ่งรุ่นใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกทุ่งลูกใหม่ มาในนามลูกทุ่งแบบนี้ก็ต้องโชว์สักเพลงสองเพลงสักท่อนสองท่อนแล้วล่ะครับ
เพลงไหนที่มีเสียค่าลิขสิทธิ์หนูโชว์ได้เลยลูก
มาบวกกันมา เอามา เอารักมาบวกกันมา ร่างกายกำลังอยากได้คำว่ารัก มาบวกกันมา เอามา ต้องการมีแฟนมากๆ เอามา มา มา มาบวกกัน ร่างกายต้องการ แฟน
โอ้ เป็นเพลงสำหรับคนโสด
ใช่ครับ
เพลงว่าไงนะ
ร่างกายต้องการแฟน
อ๋อร่างกายต้องการแฟน
เมื่อกี้ฟังประโยคนึงเหมือน มาผูกตาสัง
เอาที่เธอสบายใจ
นี่เป็นไงล่ะ
พูดถึงเรื่องเพลงไปแล้ว มารายการทำอาหารอย่างอลหม่านจานใหม่ มีใครชอบทำอาหารบ้างไหมครับ
มันก็พอทำได้บ้างแต่ว่าค่อนข้างน้อยมากครับ
อะไรบ้างที่บอกว่าน้อย
ไข่เจียว
อย่าถามมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะดูกันแบบว่า
โอเคอย่างงั้นไม่ถามแล้ว ให้เข้าประจำที่เลยดีกว่านะเอาพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ ถามเยอะเดี๋ยวหลุดเยอะ
ไม่รู้
ครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะฮะเมนูปริศนาทายภาพนะครับถ้าใครทายถูกนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะทำเอง หรือส่งให้อีกคนทำนะฮะถ้าคนที่ตอบถูกส่งให้อีกคนหนึ่งทำคุณจะได้เลือกวัตถุดิบ 9 อย่างสำหรับคนที่ชนะ แต่ผู้ที่แพ้คุณจะได้เลือกแค่ 6 อย่าง โอเคนะฮะมาครับเมนูปริศนาทายภาพ
อุ้ยน้ำพริกต่างๆปลาร้า
แกง
น้ำพริกอะไรน้ำพริกอะไรบ้างจำให้ดีนะฮะและคำถามมีอยู่ว่า น้ำพริกอะไรมีสองภาคถ้าใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยครับ
โอ้โห
กด
อะไรอ่ะ
มีสองภาพ
กดสิ
ตอบไปเลย
นิ้วกดและตอบว่า
น้ำพริกกะปิ
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาร้า
น้ำพริกตาปลาร้าอะไร
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้าเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โอ้โหเหมือนพายกันซิเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
อ่ะครับฟิวครับ จะทำเองหรือโยนให้อิดครับ
น้ำพริกปลาร้าง่าย
ทำเองค่ะ
ทำเองคุณถูกต้องเลยคิดถูกต้องเลยนะเพราะวันนี้เรามีตัวช่วยด้วยเป็นน้ำพริกปลาร้าสูตรเข้มข้นของตาแม่ประนอมแค่หยอด
สบายใจสบายใจ
อีกครับ
ครับผม
มา เชิญครับเซียมซีกล้องอย่าง
ตำ ตำใหม่ เขาใส่ปลาร้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมตอนกูเปิดตัวมันไม่เท่ามันวะ
ๆเขาให้เกียรติเขาด้วยเขามา6 โมงเช้าแล้วเขามาถึงเขาแต่งหน้าก่อนคนอื่นเลย
มาก่อนพี่อีกเนี่ย
หน้าที่แต่งแล้ว
เอานะ
เดี๋ยวก็รู้ใช่ไหมพี่
หัวเขาเป็นคนเปิด
อีกครับผมอยากให้พี่ครับ อันแรกเป็น พริกชี้ฟ้า อันที่สองเป็นไส้กรอกไก่โอ้มีเนื้อแล้วมีเนื้อแล้วมีเนื้อแล้ว อันที่สามมะนาว
อ้าวได้เผ็ดได้เปรี้ยว
อันที่สี่เป็นโหระพา
ยำ
มาออกแนวยำ
ไส้กรอกได้เลยหยิบดี
อย่างแล้วครับ
อันนี้อันที่ห้าครับ อันที่ห้าเป็นแตงกวา
ขอเนื้อสัตว์สักอันสุดท้ายมา
ก็ได้ไส้กรอกไง
อันสุดท้ายเป็นโว้วถั่วแง่แห่ถั่วงอก
สรุปน้องมิวเราก็ขอลองทำน้ำพริกปลาร้าเองนะครับเอ้ายากไม่ยากก็เดี๋ยวรู้กันแต่น้องอิดของเราเราก็ใช่ว่าจะง่ายนะครับดูจากวัตถุดิบแล้วแล้วก็บอกเลยว่า 50 50 เอารอรุ้นกันเบรกหน้านะครับ สู้ๆนะทุกคน
งงไหม
งงครับ
เอาเป็นว่าให้อิดเนี่ยคิดก่อนละกันว่าจะทำเมนูอะไรจากวัตถุดิบ 6 อย่างนี้นะฮะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
อยากทำน้ำพริกปลาร้านะ
หอมแดงคืออะไร
พริกชี้ฟ้า
ของเราตามนี้ชี้ฟ้าอยู่นี่
เท่าไหร่ก็ได้เหรอครับ
อยากได้เท่าไหร่ก็หยิบค่ะ เอาเผ็ดๆอะเป็น
แล้วถ้าไม่พอมาหยิบใหม่ได้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ก็หยิบไป เฮ้ยกระเทียมไม่ต้องเหรอ อ๋อต้องดิ
ชี้ฟ้า
แล้วทางตำบลเป็นไงอะ
มะนาว
เหลือน้ำปลาร้าต้มค่ะ ก็เป็นขวดอยู่บนโต๊ะอยู่น้ำมะนาวค่ะอุ้ยทางไหนคะ
ครบครับ
ก็แค่ตำๆอ่ะ รวมๆเข้าไป
ไส้กรอกอันเดียวที่แบบเป็นเนื้อครับ น่าจะทำยำไส้กรอก
น้ำเปล่าใส่นี้
เคยตำแต่น้ำปูอ่ะ
น้ำเปล่าใส่นี้ คั่วคั่วคั่วแล้วก็ใส่ในนี้ด้วย
ไอ้ที่งงสุดก็คือถั่วงอกนะครับ ไม่รู้ว่า มันจะเอามาทำเป็นเมนูอะไรได้ครับ
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม Lively
โอลหม่านจานใหม่
กลับมาช่วงที่2ของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอม และไลฟ์ฟรี โอ้ยอยากได้ผู้ช่วยไหมฮะ
อยากครับผม
อยากได้ผู้ช่วย
อยากนี่ส่วนมากอยากจะไม่ค่อยได้เนอะ
กติกาง่ายๆครับ เราจะมีไข่นี้ทั้งหมด 6 ใบครับ 3 ใบเป็นชื่อคณะกรรมการและอีก 3 ใบไม่มีชื่อคณะกรรมการต้องทำมือเองนะต้องลงทำมือเอง <laughs> มิวครับ คนแรกจับก่อน1ใบครับ
น้ำพริกปลาร้าเนี่ยต้องพี่ธงเลย
มา
อย่านะ
ทำคนเดียว อีกครับ
เก่งจริงๆเลยนะ
ครับ
ทงไปเลย
ทงไปเลย
พี่บัตรไทย
ไป
ใครก็ได้
สุดท้ายละโชคก็ไม่เข้าข้างน้องมิวนะครับ แล้วก็ต้องทำน้ำพริกปลาร้าเองคนเดียวละแต่ไม่เป็นไรละเพราะว่าเรามีน้ำพริกของแม่ประนอมละคอยช่วยเหลืออยู่ อร่อยอยู่แล้วล่ะครับ สู้ๆนะครับส่วนน้องอิดละก็ต้องทำเมนูอะไรสักอย่างกับพี่ผัดไทยไปนะครับเอ้างานนี้จะหมู่หรือจ่ารอแป๊บเดียวเดียวรู้กัน ส่วนพี่น้องทงกับพี่ไก่แล้วก็อยากช่วยใครหรือว่าเชียร์ใครแล้วก็ตามสบายเลยนะครับผม
เอาล่ะครับ และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่
เดี๋ยว
จะเป็นยังไง
สมัครใจ
ชมกันเลย เริ่มเลยครับ มีเวลาทั้งหมด 20 นาทีนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วยก็ได้ เพราะมิ้วมีนี่เลยฮะตัวช่วยที่ดีนะครับ น้ำปลาร้าเข้มข้นตามแม่ประนอมนะครับ ผมต้องบอกเลยครับ ว่าเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกพร้อมใช้นะโอ้ยสำหรับคนที่บอกว่าโอ้ยปลาร้าเหม็นไม่กลิ่นไม่มีกลิ่นนะฮะ
ทำอะไรลูกเคยกินยำไส้กรอกไหม
ผมบอกเลยว่า
เคย
ใส่อะไรก็อร่อย
บอกสิลูกเป็นมีด
และที่สำคัญนะครับ
อย่างนี้ไหม
ใช่
ไม่ใส่สารกันบูดอีกด้วยครับ
น้องมิวแล้วก็มีตัวช่วยแล้วล่ะครับน่าละอ้าวนั่นผู้ช่วยมาจากไหนอีกนั่นนะเพียบเลยอ้าวส่วนน้องอิดแล้วก็กำลังหั่นไส้กรอกอยู่นะครับ
อันนี้ช่วยไงทองทอง
หนูไม่ได้ช่วยอะไรเขาแต่หนูสอนวิธีปอกหอมให้น้อง
ปอกกระเทียมก่อน
ไม่เล็กไปเนาะ
อีกคนไม่ได้ช่วยมาช่วยกันตั้งสองคน
ไอ้แตงกวาน่ะไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจืด
ไปเข้าไปเยอะ
เผาพริกเผาหอมแดงกับกระเทียมกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับครัวของน้องมิวและการทำยำล่ะมันก็ต้องใช้มะนาวเยอะหน่อยจริงไหมล่ะครับน้องเอกอ้าวบีบเข้าไปบีบเข้าไป
นานเนี่ย
บางๆ
แล้ว20นาทีทันไหมเหลือ15นาที
ไปกินอย่างอื่น
ทันเนาะ
นี่มันแปลกเอ้ยอย่าหั่นอย่างนั้นอย่าหั่นอย่างนั้น
ต้องคลึงก่อนใช่ไหม
กรรมการคะกรรมการคะ
ครับผม
อย่าจับตาเหลียวนะคะอย่าจับตาเหลียว
ฮะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ฉันบี้เฉย
ผมไม่ได้
แต่เธอลองชิมแตงกวาก่อนว่าแตงกวามันบางทีงูเลื้อยผ่านมันขมเราเปลี่ยนลูก
จริงปะเนี่ย
ใช่
ไม่เชื่อ
นั้นมีเคล็ดความเชื่อเข้าไปอีกแต่ที่มีแน่ๆล่ะก็ต้องเม็ดมะนาวนั่นเองนะครับต้องขอออกก่อนดีกว่าส่วนน้องมิ้วแล้วก็แคะเม็ดมะนาวออกเช่นกันและพริกหอมกระเทียมแล้วก็ไม่ได้ที่แล้วนะครับผม
คือจำไว้ยำนะใส่น้ำปลาเท่าไหร่ใส่มะนาวเท่านั้นราคาเดียวกัน
ห้ามจับหม้อห้ามจับตะเหลว
ตักอันนี้ใส่ลงไป ที่จับไม่ได้
เหลือเวลาอีก11นาที
ไม่ถนัดเลย
อันนี้เหมือนหันไปมาร์กหน้าเลยอ่ะ
มันจะบางไปนะ
ก็กินไปบ้างหน้าไปทำไมเหรอ
โอ้โหบีบน้ำตายนะบอกแค่นั้น
ใส่ในหม้อยำแล้วน้ำต้มเหรอคะ
ลองบีบแรงเกินไปแล้วเปลือกมัน
วันๆจับแต่เพลงจับแต่ไม้จับมีดจับให้มันสนุกสนานหน่อยสิมัน9นาทีสุดท้ายเนี่ยเหลือเวลา9นาทีนิ้วเก็บไว้ทำไมนิ้วเก็บไว้ทำไมตัดออกมาด้วยตัดออกมาด้วย
ผมไม่ ค่อยชำนาญในการใช้มีดผมก็เลยแบบยากมากเลย
เธอทำงานในการใช้อะไร
ใช้ไม้ครับ
ไม้เธอใหญ่ไหม
พอควรครับ
อ้าวคุยเรื่องใหม่กันซะแล้วมาเข้าเรื่องอาหารกันดีกว่าก็ปรุงน้ำปลาเสียหน่อยนะครับน้องเอ็ดส่วนน้องมิ้วแล้วก็เอาปลาทูบี้ลงไปในเครื่องพริกแล้วล่ะครับผม
อุ้ยมันจะรู้แล้วเหรอพ่อคุณชิมแค่นั้นอยากจะตบให้ดิ้น หน้าใหญ่เก๋มากคือหน้าคือไม่อร่อยเลย
นี่นะเคล็ดลับความอร่อยนะครับ
อ้าว
น้ำปลาสูตรเข้มข้นตาแม่
เปรี้ยว
เค็ม
เค็ม
มันเผ็ดยัง
ปลาต้ม
เอาเค็มไหม
ครับพร้อม
เค็ม
เอาอีกไหม
เอาเค็มอีกช้อน
ใส่
อ่ะน้ำตาลอีกช้อน
นี้ก็ช้อน
ไม่ค่อยชอบกิน
ใส่ช้อนลูกใส่ช้อนที่เดิม
ปลา
อันเดิมอันเดิม
ปลาร้าสูตรเข้มข้นตามแม่ประนอมเลยนะครับ
หวานไหมมันหวานไหม
ไม่หวาน
เอาอะไร
บอกไม่ถูกครับ
มันยังไงอะ
มันแป่ง
มันแป่งๆลงโทษที่คุณมันแป่งๆมันแป่ง
เอาน้ำตาลเราใส่ไหม
ฉันไม่เกี่ยวกับเธอนะสองแม่ลูกเธอเคลียร์กันเองเลยอย่างนี้ไม่ต้องลงโทษลงโทษจะหน่อย ฉันว่าอร่อยนะ
ยังเปรี้ยวไม่พอเหรอครับ
เราเอาใส่นั่นไปใส่อะไร
พ่อดูจากรสชาติแล้วมันขาดอะไรครับ
ขาดความอร่อยแล้วแม่ว่า เรามีฐานะเนาะมิวเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องได้รางวัลทำไปเรื่อย
ใช่ค่ะ ฮะ
เอาซะน้องงงกันเลยทีเดียวนั้นๆเอามาดูน้องมิวแล้วก็ชิมแล้วล่ะครับแหมเงียบไปไงสงสัยว่าจะใช้ได้แล้วล่ะครับผมและน้ำยำของน้องเอ็ดแล้วก็ชิมอีกแล้วอันนี้ก็เงียบไปเหมือนกันไม่รู้จะออกหัวออกก้อย
อันนี้ลวกหมดแล้วเหรอพี่ไก่
แล้วบางลวกอะไรก็ลวก
บางอันลวกบางอันไม่ลวกอย่างโง่สิ
ทำไม
อ่ะแตงกวาบ้านมึงลวกเหรอ สนุกจังเลยอะบอกเลยว่าคือแขกรับเชิญนะคะทั้งสองคนทำกับข้าวไม่เป็นเลยค่อนข้างไม่เป็นเลย
ไม่แต่น้องผู้หญิงนะเก่งน้องมิ้ว
จริงเหรอ
น้องมิ้วทำเป็นพอเขาบอกรสจัดไปพี่เดี๋ยวหนูปลาทูใส่อีก
รู้
แสดงว่าเขารู้เขาทำเป็น
รู้รสของแต่ละเครื่องส่วนผสม
ใช่
แต่ว่า
น้องอิดเป็นไงน้องอิด
น้องอิด
น้องอิดน่ะ เราต้องพอทำรู้เลยค่ะว่าน้องกินไม่ใช่คนกินยำคือไม่ใช่ขากินของแซ่บของยำเพราะว่าปรุงใส่ปรุงเปลี่ยนอยู่หลายรอบแล้วเขาก็หารสไม่เจอว่าอะไร
เขาจอดตรงไหนเขาจำไม่ได้เหรอ
เขาจำไม่ได้ก็ลำบากตรงที่ว่าน้องไม่ใช่คนกินของรสจัดไงนี่คือทำเป็นก็สู้คนกินเก่งไม่ได้ถูกไหมพี่
นี่สีสันคุณพระดูจะสีสันแล้ว
ไม่น่า
เป็นอย่างไรบ้าง
น้ำมันเยอะมากอ่ะ
เสร็จแล้วอันนี้คือพอใจแล้วรสชาติโอเคแล้ว
แม่คุณจะตักให้ใครกินนักหนาเยอะแยะ เอาใส่ถุงให้กู ถ้าหนูพร้อมแล้วเอาฝาครอบแล้วหนูจะได้เสิร์ฟคนแรกถ้าหนูยังไม่ได้ฝาครอบหนูไม่สามารถเสิร์ฟคนแรกได้
เอาฟอนสีแดงก็ด้วยสีแดงเสร็จไปเรียบร้อย โอเคสีเขียวเสร็จไปที่สอง เอาละครับและตอนนี้นะครับทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก่อนอื่นนะครับเราจะมอบผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับจากแม่ประนอมนะครับเป็นกระเช้าจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยครับผม และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
โอ้น่ากิน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
อลหม่านจานใหม่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่
หยิบไม่เกี้ยมา
อร่อยแน่นอน
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มีตัวช่วยดีไง
อ๋อ น้ำปลาร้าใช่ไหมคะ
น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นของตาแม่ประนอม
เข้มข้นจริง
อันเนี้ยไว้ใจได้ อันเนี้ยยังไง เห็นชิมแบบงงเอ้ยพี่มันขาดนู่นขาดนี่
ใช่ครับมันบอกไม่ถูกครับ จะเป็นรสเปรี้ยวก็ไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือเปล่า จะเค็มก็ไม่รู้เค็มหรือเปล่า
อันนี้เป็นที่อาหารหรือเป็นที่ลิ้นเรา
อร่อย
เป็นโควิดปะเนี่ย
เฮ้ยมาเริ่มที่มิวเลยดีกว่าครับเสร็จคนแรกนะฮะมิวครับ เมนูนี้มีชื่อว่า
ปลาร้าเสียวค่ะปลาร้าเสียว
ฮะ
ปลาร้าเสียว
เสียวยังไงอ่ะ
เสียว่าไม่อร่อย
เสียท้องเสีย
เสียอยู่แล้วเพราะว่าสุกทุกอย่าง
ใจเย็น
สุกทุกอย่าง
ไม่พริกสุกมะนาวสุกกระเทียมสุกความสุกไม่เสียแล้ว
ไม่เสีย
เธอเป็นคนชอบกินมะระเหรอ
มาก
จัดมาแล้ว
จริงเหรอ
จริง
เป็น
มะละกอ
มะละกอ
อะไรนะคะมะละกออะไรนะคะมะละกอ เหรอพ่อเนี่ยอ่ะกินไม่เหมือนกันนะไข่อร่อยมากต้มสุกกำลังดี
แต่ปลาร้าหอมมากเลยนะปลาร้าหอมมาก
จัดจ้านรสจัด
อุ้ยพี่ไก่ตักเยอะมาก
พี่ว่ารสจัดดีอ่ะพี่ชอบ
จัด เปรี้ยว
เปรี้ยวเผ็ด
เค็ม
เผ็ดแล้ว
มาหมด
ข้น
มันหอมปลาร้า
เข้มข้นหอม
หอม
ปลาร้าแล้วก็หอมพริกที่เผาเด็ดเลย
คุณผู้ชมฟังเสียงนะ
ไม่รู้เรื่อง
เนาะ
เสียงไม่ใช่คุณผู้ชมค่ะกินมากเหมือนกัน บอกเลยว่า
นี่
งานนี้อร่อยเขย่าวิกอร่อยเขย่าวิก
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
อร่อยมิวไม่ต้องกลัวแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย
มันเหมือนแบบว่ากินรสด่วนเบาๆอ่ะ
อุ้ย
มันเหมือนมีชีสแตกเบ๊ะนั่นแหละดังเบ๊ะเลย
กินหนอนเข้าไปละกู
อีกครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ไส้กรอกของผมครับ
ไส้กรอก
พูดซะอยากกินไส้กรอกเธอเลยอ่ะเธอไม่น่าหั่นนะถ้านี่คือไส้กรอกเธอเธอไม่น่าหั่น
ไปพี่ทอง
มาค่ะเดี๋ยวมึงไม่คิดจะกินผักเลยเหรอ
เลือกกินนี่อย่างที่เรา
เธอตักให้ฉันอย่างนี้นะเธอกินแบบนี้
เธอต้องเอาแต่ไส้กรอกเลยเหรอเอาที่เธอสบายใจเอาที่เธอสบายใจ
ไส้กรอกรสชาติดี
แล้วน้ำยำฮะ
น้ำ
บอกฉันว่าเราทำสองคนน่ะน่าจะดี แต่มันมีใครบางคนมาเคี่ยวน้ำตาลไงในน้ำตาลนั่นแหละขมมึงยุ่งบ้านกูทำไมฮะมึงยุ่งบ้านกูทำไมโอ๊ย
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
แล้วเป็นไงอ่ะ
หนูไม่ชอบ
ไม่ชอบยำ
ไม่ชอบเพราะอะไร
มันไม่อร่อย
เรื่องอร่อยมันไม่มา
มันไม่มา
โทรนัดมันแล้วนะแต่มันไม่มา
มันเป็นมันหลงเหรอ
มันเล่นตัว
มันไม่ใช่
จริงๆผมว่าถ้ามีน้ำปลาร้ามาใส่ผมว่าน่าจะอร่อยขึ้น
เฮ้ย
ใช่ไหม
จริงๆใส่ได้
ทำไมไม่มาขอล่ะ
ใส่ได้
อ้าวแล้วทำไมเธอไม่ใส่
ไม่รู้ นึกว่าแบบแค่วัตถุดิบที่ได้มาเท่านั้น
น้ำแตงกวามันออก
น้ำแตงกวามันออก
แตงกวางูเลื้อยผ่านมันมีความเฟื่อน
พอแตงกวาใส่
มันก็จะไปโทษงูทำไมอ่ะ
นี่โทษแตงกวา
แล้ว
แต่เราไม่โทษแตงกวาคดีนี้มันปิดไม่ได้ ไป
และตอนนี้คณะกรรมการก็ชิมอาหารของทั้งสองสีไปที่เรียบร้อยแล้ว และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
สีแดงมิว อยากอธิบายความในใจอะไรไหม
มันชัดเจนอย่าพูดอะไรให้ที่มันรู้สึกว่า บาดลึกในหัวใจน้องอิดอีกเลย
มันแปลงปลาปลามันไม่เป็นยำ
ผิดอย่างเดียวได้ตัวช่วยอะไรไป
พี่ไง
ตัวช่วยเขาดีอยู่แล้ว เพื่อนบ้านน่ะสารแหน่
อ่ะเอาล่ะครับ เบลได้เข้ามาจิกแจ็คพอตครับ โอเคครับมิวได้เข้ามาชิงแจ็คพอตกับเรานะฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน5ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้า ถ้ามิวพอหมุนลงแรงๆได้เลย
แรงๆนะมิว
แรง
แนะนำ
เออ
แรงมีแค่นั้นจริงไหมคุณ
เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ ได้ไหม
ไม่รู้
ศูนย์
วาย
0 บาทครับ
นิดเดียว
เฮ้ย รายการเราได้ไปต่อค่ะ ให้ทั้งสองท่านฝากผลงานหน่อยแต่ได้ข่าวมาว่าเปลี่ยนลุคนี่ เป็นลูกทุ่ง EDM ด้วยยังไงมัน EDM ยังไงคะ
เจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจหลอกกันทำไมหาหลอกกันทำไม ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอคนอย่างนี้ มันคิดแล้วเจ็บใจ
มัน EDM แบบนี้นี่ขนาดยังไม่มีดนตรีนะเนี่ยมันยังตื้อขนาดนี้ ถ้ามีดนตรีจะขนาดไหน
มันเป็นที่มาความเจ็บช้ำของเต่าตัวหนึ่งไง
ฮะยังไง
เจ็บกระดอง
กระดอง
ของอีกล่าสุดเป็นซิงเกิลที่เป็นเพลงเร็วครับมีชื่อเพลงว่าจะเด็ดจันทรา
ว้ายจะเด็ดจันทรา
เอาเลยเอาหน่อยนึง
เป็นท่อนฮุกนะครับ
โอเค
จะเด็ดจันทราจะเด็ดจะเด็ดจันทราเอาเธอนั้นมาเป็นแฟนของฉันจงได้จะเด็ดดอกฟ้าจะเด็ดจะเด็ดดอกฟ้าเอาเธอนั้นมาร่วมเรียงคู่เคียงหัวใจ
โอ้โห
อยากจะถามว่า มีคำถามเกิดขึ้น
ว่า
จะเด็ดแต่จันทราไม่คิดจะเด็ดคนชราบ้าง
อย่างวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะลูก
ขอบคุณครับ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องแรกเขาฉันเล่นด้วยนะ
เล่นเป็นพ่อ
ยอดรักร้อยล้าน
เหมือนเจอพี่ธงเรื่องบ่วง
ไม่ใช่ยอดรักร้อยล้าน
ใช้แค่ไหนล้างแค่นั้น
มันลงหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาอันนี้ให้รอก่อน
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าทำยังไง
หนูจำได้ไหม
ลืมหมดแล้วค่ะพี่
ลืมหมดแล้วครับพี่
ไหนอยู่ว่างๆทิ้งกระทะนั้นเอากระดาษทิชชู่ไหมเขาก่อน เฮ้ย
อร่อยนะ
เราไม่ควรไปช่วยเด็กแล้ว
อร่อยเลยเหรอ
เราเขาไปช่วยเด็กใหญ่บรรลัยเด็กทำเองอร่อยอ่ะ
อร่อยเลย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าทำครั้งแรกอร่อย
ทำดับ
ด้วยจืดยัง